วัดป่าเทพอินทรประดิษฐ์ ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ตั้งอยู่ห่างจากอุทยานแห่งชาติป่าหินงามเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เป็นวัดที่สร้างขึ้นมาจากความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนค่ะ มีความโดดเด่นคือพระอุโบสถสีทองเหลืองอร่ามทั้งหลัง รวมไปถึงเจดีย์ทองที่ตั้งอยู่ด้านหลังของพระอุโบสถ และองค์พญานาคราชสีทองที่ประดิษฐานล้อมรอบพระอุโบสถเอาไว้ ส่วนข้างในของพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธธรรมบันดาลสุข พระพุทธรูปเนื้อกายสีเขียวประทับนั่งองค์ใหญ่ ปางนาคปรก ซึ่งเป็นที่เลื่อมใสและศรัทธาของพุทธศาสนิกชน พระอุโบสถสีทองประดับประดาตกแต่งด้วยปูนปั้นนูนสีทอง ตัดกับพื้นสีแดง สร้างความโดดเด่นงดงามยิ่งนัก ส่วนเส้นทางเข้าสู่วัดจะเป็นซอยแคบ ถนนดินธรรมชาติขรุขระเล็กน้อย เข้าไปลึกพอประมาณ ไปตามเส้นทางเรื่อยๆ ก็จะเห็นวัดที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติรายล้อมด้วยต้นไม้ บรรยากาศร่มรื่นมาก เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาของทุกวัน เป็นอีกหนึ่งพิกัดที่น่าสนใจ หากท่านมาเที่ยวชัยภูมิก็ไม่ควรพลาดที่จะมาชื่นชมความงาม ร่วมทำบุญและขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตค่ะ ส่วนด้านหน้าของพระอุโบสถจะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปูนปั้นเนื้อทราย